เอาไอ้แปดสี่เก้า
เออ แล้วอาจารย์ไหนที่ว่าอันบอกแปดเก้าสี่ยาย
อาจารย์ดุง
อาจารย์ดงท่านว่ายังไงยายแปดเก้าสี่นะ
อันอันท่านเถียงกันน่ะ
เออ
ท่านว่าอันหนึ่งอ่ะสี่เก้าสี่
เออ
อันหนึ่งอ่ะแปดเก้าสี่
เออ
มาพนันกันท่านว่างี้อันไหนที่ออก
เออ
ไอ้ฉันก็เลยลืมก็เลยไม่ได้บอก
อื ม ยายจดไว้อยู่นี่ยาย
จดเอาไว้ก็ลง
อืม
เดี๋ยวนี้สมองก็ไม่ค่อยดีหรอกเว้นว่าเบื่อออกก็มาดูโอ้ยแม่เอ้ยกูจดเอาไว้
เออ เออ
ก็รู้มาดูดู
ครับ
แต่จะซื้อก็ยังไม่ได้ซื้อน่ะเพราะมันลืมมันน่ะ
อืม สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของคุณยายสายนะครับจะมาแสดงความดีใจพร้อมกับแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมห้าสี่เก้าสี่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทางเลขแนวทางของอาจารย์แล้วก็เลขความฝันของคุณยายเลยนะครับถือว่าแม่นมากนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆเวลาแอดมินลงคลิปไปนะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายสายครับผมโอ้ยถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายงวดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ
โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลยเก้าสี่สี่ห้าห้าสี่ก็ถูกเนาะยายเนาะ
อ เออ
โอ้แม่นจริงๆเลยอาจารย์ความฝันก็แม่นอืม
ก็
แล้วอันยายว่าอะไรนะยาย
ฮะ
ปู่อันปู่ดงน่ะแกว่าอะไรนะยายที่ว่ายายจดไว้ลืมบอก
โอ้ปู่หลงนะแกว่าแกเข้าไปนั่งงัดดงอยู่ในกรด
เออ
คราวนี้ก็มันยังไม่ถึงเวลาจะบิณฑบาต
เออ
คราวนี้ก็รังครั้งท่านอยู่รอบวัดโยยประชาอยู่รอบวัด
อ๋อครับ
ประชาอยู่รอบวัดที่ก็อาจารย์นาตีละครั้ง
เออ
บิณฑบาตท่านว่าอะไรทำไมตีข้างบิณฑบาตอาจจะดึกจะดื่นท่านก็เลยมาดูโทรศัพท์ก็เลยท่านเห็นสองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เออโอ้
อืม
ยังแต่สองสี่ห้าอยู่เลยนี่จะไปบิณฑบาตยังไงบิณฑบาตก็ห้าโมงหกโมงท่านก็ว่างี้
อืม ครับ
เออ
ก็เลยถูกอันสี่ห้าห้าสี่
เออเลยสี่ห้าห้าสี่ก็ถูก
เออหลายความฝัน
อันนี้ไอ้ไอ้ความฝันนั่นฝันว่าไอ้กุ้งน่ะมันเอาขนมจีนมาให้
ครับ
มาให้กิน
ครับ
แล้วมันใส่ถั่วงอกสดแล้วมันก็เพราะว่าฉันเอาถั่วงอกสดให้ยายกินมันได้ลวกว่างี้
อืม
ก็เลยมันก็ออกสี่เก้า
อืมอัน
เออ
ตีอย่างงี้
ตี
อันกุ้งนะเก้าอันกุ้งน่ะเป็นผู้หญิงเลยตีเป็นสี่
อ่า เออ
แล้วก็เอาอันกุ้งก็เก้าเอาขนมจีนมาให้ก็เป็นเจ็ด
เออ อ่า
อืมถ้าถ้าลองเปลี่ยนเจ็ดเป็นแปดถูกสามตัวเลยดิยาย
ก็ก็ นั่นแม่นแล้วก็วิ่งมาสิไม่วิ่งบอกว่าเก้าสี่เก้า
เออ อืม
ก็เก้าสี่เจ็ด
เออ
มันอ้อยเก้าเลยมันอ้อยแปดสี่เก้า
เออแล้วอาจารย์ไหนที่ว่าอันบอก แปดเก้าสี่ยาย
อาจารย์ดุง
อาจารย์ดงท่านว่ายังไงยายแปดเก้าสี่นะ
อ่า อัน อันท่านเถียงกันน่ะ
เออ
ท่านว่า อันหนึ่งอ่ะสี่เก้าสี่
เออ
อันหนึ่งอ่ะแปดเก้าสี่
เออ
มาพนันกันท่านว่างี้อันไหนที่ออก
เออ
ไอ้ฉันก็เลยลืมก็เลยไม่ได้บอก
อื ม ยายจดไว้อยู่นี่ยาย
จดเอาไว้ก็ลง
อืม
เดี๋ยวนี้สมองก็ไม่ค่อยดีหรอกเว้นว่าเบอร์ออกก็มาดูโอ้ยแม่เอ้ยกู
เออ
จดเอาไว้
เออ
ก็รู้มาซื้อดู
ครับ
แต่จะซื้อก็ยังไม่ได้ซื้อน่ะความลืมมันน่ะ
อืม
โมโหใจฉันบอกนี่
อืมสามตัวตรงๆเลยเนาะยาย
แปดสี่เก้าชัดๆเลยจดเอาไว้
เออ
มาดูเอ้ยแม่เอ้ยแม่ระวงไว้อย่างนี้ด้วย
โอ้ยเสียดาย
ไม่ซื้อก็ไม่ได้ซื้อไอ้บอกก็ไม่ได้บอกลืม
อืมก็เลยได้
บอกแต่ไอ้เก้าสี่เก้านี่
เออ
ไอ้สองสี่เจ็ดนี่มันมาออกห้าเจ็ดอีก
เออ ก็เลยได้แต่สี่ห้าห้าสี่ก็สี่เก้าเก้าสี่
เออได้แต่สองตัวไอ้สามตัวก็เลยไม่ได้
อืม โอ้ยเสียดายเนาะยายเนาะ
โมโหอย่างนี้เองเจ้ามันเป็นอะไรมันหลงถ้ามัน ถ้ารู้เดี๋ยวนี้พูดเดี๋ยวนี้นี่ได้ถ้าไว้ คืนสองคืนแล้วหลงหาย
อืม
กินว่าโอ้มาเปิดดู ก็หาได้เลยหาไม่เห็นมันอยู่ตรงไหนดา
คิด คิดว่าบอกนิวไปแล้วคิดว่าบอกแอดมินไปแล้ว
เออคิดว่าบอกไปแล้วดาในใจน่ะบอกบอกไปเลย
อืม
แต่เลขออกมาวันยังไม่รู้อ่ะบอกไปไม่ได้ไม่รู้ว่าถูก
เออยายก็ไม่รู้ว่าเลขเจ้าของถูกนี่เนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้หรอก
จนแอดมินมาถึงบอกถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าถูกอะไรนี่
ลืมเนี่ย
ลืม ก็
อืม
ยายเจกมาถามว่า ปล่อยให้นิ้วไปถูกไหมไม่รู้หรอกเงียบไม่เห็นโทรมา
เออ
ก็เลยวางนี่
เออ
รู้ว่าความลืมน่ะ
อืมธรรมดาเนาะยายอายุหลายแล้วเนาะ
โอ้ยแม่ไม่ค่อยจะกินลืม
เออกินข้าวหลายๆว่ายายจะได้แข็งแรง
โอ้ยข้าวก็กินได้เบิ่งนั่นแหละ
เออ
ขนมนมเลยของกินก็ไม่อดหรอก
กินหลายๆร้อนได้ทำไมไม่เอาพัดลมมาเปิด เอาไหม
อืมเอา
เดี๋ยวจะซื้อพัดลมตัวหน่อยให้จักตัวดอกอืมเนาะเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหน มีโชคมีลาภกับยายเนาะ
เออ เอ
เออช่วยช่วย
อ เออ
พัดลมยายจักตัวไปหน่อยยายเนาะ
เออ
เนาะเผื่อมีโชคมีลาภจะหาพัดลมตัวน้อยๆมาเปิดให้ยาย เออ ก็คือว่าอยาก ถ้าอยากร่วมบุญกับคุณยายเนี่ย อยากได้อยากได้ซื้อพัดลมให้ยายสักตัวเนี่ยก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะหาซื้อพัดลมมาให้ยายสักตัวเนาะยายเนาะ เออยายร้อนไหมล่ะ
ร้อนนั่นแล้วมีอยู่อันตัวใหญ่อยู่ก็บ่อนนอนมันยกยาก
เอออันนั้นอันนั้นเอาไว้กระบอนนอน
อ่า
หาตัวน้อยนะมาวางไว้ตรงนี้
เออ
ว่าตอนกลางวันนั่งจะได้ไหมนี่เนาะ
กลางวันไม่ค่อยได้เปิดแต่มันจะนอน
อืม
หกโมง
ก็เลยเห็นใจยายเนาะมันร้อนเนาะยายเนาะ
มาร้อนรูปากสองวันเนี่ยสามวันนี่
เออ กลัวยายจะเป็นเป็นอย่างอื่นเองที่นี่ก็เลยจะไม่มีคนบอกเลขที่เลยที่นี่ เนาะ
เฮ้อ
ไม่มีคนบอกเลขนี่
อย่าละดูจังหวัดนี่ลูกเอ้ย
อ๋อจักเหลียวมันก็ถูกหลายงวดเลยเลยถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนี่
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เออหมด
ท่านผู้ชมก็เคยได้นำหลายงวดอยู่เนาะค่ะ <chuckles>
อืมท่านผู้ชมก็เคยถูกก็ยายหลายอยู่
เออเขาเคยถูกเขาก็จะนับถืออยู่หรอก
ผิด
อืม
อืม ก็อีพวก
ฝันก็
บ้านลองลองมันก็ดูว่านี่เองสื่อตาม
เขาซื้อตามนี่เขาถูกไหมล่ะยาย
อืม บอกว่าเขาถูกก็ยังวะ
เออ
อืมเขาเบิ่งในช่องตัว้นี้
โอ
<chuckles>
ยายฝันแม่นเนาะเขามีแต่คนเขาว่า
เขาถูกก็จนเขาถามว่าลูกใคร
เออ
มาถ่ายยายน่ะ
เออ
ยายนั่งกินหมากปากเองจ้อยก็ว่างี้
<chuckles> เออ
ไอ้สมบูรณ์ชื่อบุญ
อื
อีบุญก็ชาย
ม อืม
ลูกเพื่อน
เนาะ
มันมาถามก็ลูกยายเลยเอง
เออ
ก็บอกอย่างนี้ก็หลานยายก็มีคนเดียวใส่เองก็เรียนบวชนะ
อ๋อ เออ
เออบวชเรียนชั้นมานี่เออไหนเอง
อืมครับ
ก็เริ่มมาบอกแต่งงาน
อืม
เขาเล่นเกมกินเอง
อืม
อืม
ครับ
ไปช่วยแต่ว่าเองจะได้คุยกับเขาไหนนานนี่เขาจะได้รู้จัก
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออมาจะได้ไปหาเขา
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะยายเนาะ
อืม
เออแล้วอันเอออันใหม่นี่ฝันยังยายงวดนี่
ยังไม่ฝันเลย
อาจารย์ว่าไงอ่ะ
อาจารย์ก็ไม่มาเลย
เงียบเลยเนี่ย
เงียบ
อืมเพิ่งเลขออกใหม่ๆได้แล้ววะ
ไม่มาบ่อยหรอก
ไม่ค่อยมาเนาะ
อืมไม่มา
เออ แต่ว่า วันนี้ก็มาแสดงความดีใจเนาะยายเนาะมาดีใจกับยายยายบอกเลขถูกแล้วก็เผื่อมี
อืม
เอฟ ซี เขามีโชคมีลาภหรือว่าไม่มีก็ตามเนาะอยากจะอันซื้อพัดลมให้ยายสักตัวก็ติดต่อทางแอดมินเนาะยายเนาะเดี๋ยวแอดมินจะหาซื้อพัดลมให้มันร้อนกลัวยายจะเป็นอื่นไม่ใช่ไอ้ดอก
เออ อืม
เนาะ
ก็ช่วยแต่แอดมินเถอะ
เออส่วนแล้วแต่ เอฟ ซี เขาไป
เออที่ว่า
อืม
อันนี้มันเรียกเอฟทีเอฟเซอร์อะไรของมันมันรู้เรียกนี่ก็มันมา
อืม
มาถามหา
ครับ ยายก็ ยายก็นั่งงี้หมดวันเลยนี่ยาย
นั่งไอ้นอนเองจนมันมามาร้อนนี่นอนชุฟ้าไม่ได้เอาเสื่อมาปูนอนมาวันก็
โอ้
พอนอนตะแคงไปจึ๊กไอ้พอนะ พวกน้องปล่องมันมาลูกก็เลยลุกขึ้นให้นั่งคุยอีกเลยไม่ได้นอนหรอกว่า
นอนโซฟามันร้อน
ร้อน
มันต้องอันตัดผ้ามาปูนี่ยาย
อืมเอาหาคุณรู้ไอ้กูดูว่าจับมาร้อนจุกๆอืมร้อนจุกๆเอาพาคุณรู้กูแล้วก็นอนที่เมื่อวานนี่ไม่ได้นอนหรอกร้อนพูด
เออมันร้อนมันเป็นไอ้พลาสติกเนาะ ต้องหาอะไรมาปูรองก่อน เอออัน อืมอันแอดมินต้องไปสั่งตัดผ้าให้ยายด้วยนี่เนาะ หึต้องตัดผ้าเนาะถึงจะนอนได้
เออ
ก็ต้อง
ก็มันไม่มีเงินเลยไม่รู้
เออ ก็ไม่มีเงินเองเนาะยายเนาะ
ไม่มีเงินก็ไอ้ ว่าหาหนูมันกินกิน
อืมแล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะอันนี้ไปเนาะเห็นใจเนาะ
เออ
เออเผื่อได้ดึงไม่ได้ดึงอะไรก็เนาะ
ก็เอ
เพราะยายก็บอกถูกตลอดเลข
อเนาะความเกิดกงก็จักก็จะชนะได้ไอ้ทุกงวดเนาะถ้าได้ทุกงวดทุกงวดตามก็ รวยตายแล้วมันก็พิดเบิงถูเบิงกันแล้ว
อืม ครับครับผมยายก็จดเอาไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ส่ง
อ่า ไม่ได้ส่ง
จดไว้แต่ไม่ได้ส่ง
อ่าไม่ได้ส่งถูก ถูกแต่ไม่ได้ส่ง
ถูกแต่ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน
อ๋อ
เออ
ก็ถือว่าไม่ถูกเลยไม่ได้จักบาท
ถือว่าไม่ถูกไม่ได้จักบาท
เป็นเป็นก็เองบอกเขาแล้วว่าดวงเองก็เลยไม่มีแล้วว่ายาย
เพราะ จักทีเดียวมันหายจะหลงจะลืมน่ะมันเป็นใจพูดบอกเขายังไงไม่รู้
อืมเลขสามตัวก็ยังไม่ได้บอกแอดมินน่ะ
ไม่ได้บอก คันเที่ยงกันอยู่ปกปกตาจำดีใจโอ้ยได้แล้วอ่ะ
อืม เออได้แล้วสามตัวเนาะ
เออได้แล้วอ่ะ
อืม
พัดประมาณน่ะก็เลยไม่ได้บอก
อื
หลงหายไปอีก
ม
ก็รู้ว่า แต่เลขออกนี่ยังไม่นึกเห็นเลยยังไม่รู้ว่าเองบอกไปไม่ได้
เออ ก็เลยได้แต่สามตัวไอ้สองตัวบนล่างเนาะ
เออแต่แต่สองตัวไอ้สามตัวไม่ได้
อืม โอ้แต่ว่าไอ้แปดเก้าสี่นี่สามตัวตรงๆนี่เป็นแต่ได้เงินหมื่นเลยเนาะยายเนาะ
โอ้ ยเป็นตาได้ถูกสื่อจักรอยนี่ก็ได้แต่งอ
เออได้หลายหมื่นเลยเนาะ
อืม
ไม่เป็นไรยาย งวดนี้เอาใหม่เนาะเสียดายช่างมัน
ช่างจังว่านี่เดี๋ยวให้รู้รู้
เออ เสียดายนี่งวดนี้เอาใหม่เนาะ
งดบุญบานคุณพระคุณเจ้าทุกคืนปะ
บนบาน เทวดาทุกคืนนี่ยาย
อืมทุกคืนกราบไหว้ทุกคืนพูดทุกคืนแต่เองคนเดียวละอืดแต่อืด
อืม ครับ อืมแอด
อัน น่ะก็สวดมนต์เบิ่งลานอนที่นอนก็กราบพระสวดมนต์เบิ่ง
อ๋อ ครับมันจะดีนี่ยาย
ดีเองแล้วก็อืม
อืมฝันแม่นนะยายเนาะ
อืมแล้วมันจะได้ถูกจะได้
เออจะได้มีโชคมีลาภนะยายเนาะ
มีโชคมีลาภน่ะ
อืม
กราบแล้วก็ นะโมสามจบแล้วก็สวดไปทั่ว
ครับ
อืม
อืมยายก็ทำอย่างงั้นนี่ยายทำไมฝันแม่น
แล้วก็ทำยังไง อ่า
อ๋อสมพอแต่ยายฝันแม่นเนาะ
พุทโธสังโฆธัมโม
พุทโธ
พุทโธธัมโมสังโฆ
เออ
พุทโธธัมโมสังโฆตาสู แล้วก็ ข้าพเจ้าขอพึ่งใบบุญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดกาล
อ
อ่า
ื
เดินเลยสาธุ
ม อย่างงั้นนี่เออแล้วก็
ขอพูดไปเสาะปากก็พูดไปอะไรที่ดี
เออ เออ
อืม สามจุ พุทโธสังโฆธัมโมนาโถพุทโธธัมโมสังโฆนาโถพุทโธธัมโมนาสาโธธัมโมนานาโถข้าพเจ้าขอพึ่งใบบุญคุณพระพุทธคุณพระธรรมเป็นที่พึ่งตลอดกาลนานเทอญ
ครับ เออ เออ
สา
อ๋อ
ธุก็กราบไปจ้ะเออ
สามจบ เออสามจบนี่ยาย
เออสามจูบ
อืม
สามเอา
ยายทำทุกวันนี่ยาย
ทำทุกวัน
เออโสพอแต่ฝันแม่นเลยเนาะ
ทำทุกวันไม่เคยทิ้งหรอก
อืม
แล้วก็บุญบานลูกหลาน ปกปักรักษาปู่ย่าตายายคุณพระคุณเจ้า
ครับ
ลูกหลานไปทำงานอยู่ไกลครอบครัวอายายพูดเมื่อขอให้ช่วยให้เหลืออย่าให้มีโพยภัยอันตรายให้อยู่ดีมีแรง
เออ เออ
อย่าให้มีเจ็บมีไข้
ครับ
ว่าไปสารพัดอย่างไปกว่าจิตได้นอนน่ะ
เออ เออ
อ่าแล้วก็กราบปะ
เออ
กราบหมอน
กลับหมอนก่อนนอนเนาะ
กราบไป เออ
อืม
อ่า พระได้อยู่ก็นั่นก็กราบเอาหอยไว้
เออ
กราบ
ยายก็แต่ก่อนยายก็เข้าวัดทำบุญบ่อยนี่ยาย
อืม
เห็นยายไปวัดทุกวันดิแต่ก่อนตอนเอ็ด
ก็เข้าศีลตั้งสามพรรษา
เออ
สวดมนต์
เออ
อันนี้มึงเอาซอยไป
ไหนสิสอย
ซอยเงินเอาไปไว้ห้อยพระ
เออ
เวลาได้พระก็สิได้ให้
เออยายให้แอดมินนี่ยาย
เอ้ยยายจะหามีตังค์เท่านี้เอง
เออยายมีตังค์ติดตัวอยู่ร้อยหนึ่ง <chuckles>
โอ้ย
ยายมีตังค์ติดตัวร้อยหนึ่งนี่ยาย เอา
เนี่ย
ถ้างั้นอ่ะโอ้ขอบคุณครับ
เอาไป ห้อยห้อยห้อย
อุ้ยท้าวเวส
ท้าวเวสบ่
อืม
เอาไปให้หน้ารถดีกว่า
เอาไปใส่ลูก
สาธุ
กราบไหว้เขา
เออไปให้หน้ารถดีกว่ายาย
เออ เออไปห้อยนะลูก
เอามาจากไหนนี่ยาย
ซื้อเอ๊ะ
บูชามานี่
เออ
โอ
บูชามาก็
้
หาของ ก็คงของไม่ได้มันคันคายแล้วมันยานดารุงรังเลยไม่อยากของ
อืม ครับ
หลวงพ่อขาวจักอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวยายจะหา
เออจะเอาไปใส่หน้ารถยาย
อืมแล้วยายจะหาหลวงพ่อขาวทา
อืม
เดินทางปลอดภัยเนาะ
เออเดินทางปลอดภัย
เออนั่นแหละ
ครับ
ดูรถมันไม่มีไอ
ครับ
นะเราซื้อพระ พระ พระนั่นเป็นนี้ก็เอาไป อัดแล้วก็มาห้อย หัวรุด เอาใส่ซอยนี่แล้วก็ห้อยก็หลุด
อืม ครับ ครับ อืมแล้ว
แล้วยายจะอยู่หลวงพ่อขาวมีอยู่อยู่ตรง
ครับครับแล้วที่มาวันนี้นี่ ยายมีตั๋วชอบไหมหรือว่าไม่มีหรือว่ารอเลขฝันเลขอาจารย์ก่อน
ไม่มีเลยยังไม่รู้ว่ามีตัวชอบเลยยังไม่ได้ฝันได้อายเลยถ้าฝันถ้าอายก็พอจะนึกหาเอาเนี่ยดูสวดลืมอะดูว่า
เออ มันมันเงียบเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดูนะยายเนาะ
ดูว่า อืมว่าเอาแต่กระเป๋าใส่ดูว่าอืม กองอย่างนี้เลย
อืม ครับ
อากาศ
ถ้างั้น
ถึงของ
ร้อนนำเนาะ ก็เลยนอนบ่ค่อยหลับ
เอออากาศร้อน ทางยายก็ร้อนนอนไม่ค่อยหลับกันเลยไม่ฝันแล้วว่ายาย
นอนไม่หลับ
อืม
แล้วด่าแล้วโมโหเครียดด่ามันมันไม่ได้เรื่องไอ้
สามตัวไม่ได้นี่
ไม่ได้เลยโมโหเลยนอนก็ไม่หลับเลยฝันก็ไม่ฝัน
อืม ครับ ครับ
เมื่อคืนไม่ไอ้สักอย่างเลย
เออถ้างั้นเดี๋ยวยายได้เลขแล้วยายจะโทรบอกแอดมินใช่ไหมครับ
เครียด เออระยะเลย ฝันเลยแล้วยายจะบอกหรอก
เออเดี๋ยวแอดมินจะโทร
เดี๋ยวก็จะไปบ้านของปองเดี๋ยวก็อีกสองสองสามวันอีก
เออ
มาพอดีแหละ
ครับเดี๋ยวก็
วันที่หก
เออเดี๋ยวแอดมินจะโทรหายายเนาะ
อืม
เผื่อยายได้เลขเราจะได้มาแอนถ่ายให้ เอฟ ซี
อืมเออ
เออ แล้วก็วันแอนมานี่ก็มาแสดงความดีใจกับยายเนาะแล้วก็ใครที่มีโชคมีลาภนี่เนาะอยากจะร่วมซื้อพัดลมให้ยายจักตัวเนาะยายเนาะ มันจะได้ไม่ร้อนมันร้อนเนาะ
มันร้อนเนี่ย
อืม เผื่อเขามีโชคมีลาภก็ เนาะจะได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะยายเนาะ
อืม
อืม แล้วก็
อ๋อคือเอาก็เวทนากรุณาสงสารเลย
เออแล้วแต่ เอฟ ซี จะเวทนาเนาะยายเนาะ
เอออาจจะเวทนา
แล้วก็อัน อืมแล้วก็อันพาหาผ่าปูทั้งหลังเนาะยายเนาะ
ไม่ได้ เออ ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอก
ครับผม
เอาแต่แต่สงสาร
ครับครับผม
คนเฒ่า
ครับ
เออ
เออ มาไงวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมก็รอก็ติดตามแนวทางของยายเนาะ
ค่ะ
เออ
พิมพ์รอนะครับเดี๋ยวเอ็นมินจะตามให้
ทั้งความฝันทั้งเลขปู่เนาะ
เออทางความฝันทั้งเลขปู่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะไปครับผมขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณยายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานเก่าของคุณยายนะครับผมเนาะ สองสี่ห้าก็ถูกสี่ห้าห้าสี่นะครับผมแล้วก็สี่เก้าเจ็ดก็ถูกสี่เก้าเก้าสี่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมที่มีโชคมีลาภอยากจะร่วมซื้อพัดลมให้ยายสักตัวก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้านะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่า เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนหรือว่าอาจารย์มีแนวทางดีๆเด็ดๆจะแบ่งปันให้กับทางช่องแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องสามารถติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับผมเนาะก็เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภแล้วก็กดติดตามแนวทางของคุณยายด้วยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ